ดีค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้จะพาไปดูเห็ดนะคะ ในป่า เดี๋ยวมีหน่อไม้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลย มาดูเห็ดกันนะคะ
ต้นไม้เห็ดด้วย
นลินมา
มันกินนมเหรอ
นี่เป็นวัว เป็นป่านะคะ ดูด้วยนะคะ พาลินมาด้วยนะคะวันนี้ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูหน่อไม้กันนะคะ แล้วลินดูหน่อไม้ค่ะ
ว้าว
แล้วลินเห็นไหม หาหน่อไม้ช่วยป้าด้วยนะ
ฮะ
ดูหน่อไม้ช่วยป้าด้วยนะ ว่ามีไหมวันเนี้ย
ป้า
วันนี้น่าจะไม่มีนะ
ป้า กลัวมด
เออ ดูด้วยนะคะ มด เดี๋ยวยุงกัดนลินนะ
เข้าไปสุดเลยใช่ไหม
ไม่สุดค่ะ ดูเฉยๆ หน่อไม้ โอ้โห หน่อไม้เนี่ย หน่อวันนั้นอะเป็นแล้ว เดี๋ยวป้าซูมก่อน โอ้ นี่ไง มีหน่อดิงค่ะ เอาไหม
เอา
เอาเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเพิ่งนะ แป๊บนึง ไปหาอีกก่อน เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ ดูก่อน ดูก่อน ลลินรอตรงนี้แป๊บ โอ้ย ลลิน เดี๋ยวเอาไม้มา ลลิน ป้าเห็นนี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน หน่อไม้ หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้เกิดขึ้นแล้วค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาดูเร็ว
นี่ไง
ป้าพร นี่ดู ดู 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 ทุกคน มีสองหน่อ โอ้ย ทุกคน ไม่ได้เอาเสียมมาด้วยทุกคน ว่าจะมาดูเห็ด เดี๋ยวนะ เก็บไว้ก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวนะ ลลินนะ แป๊บนึง โอ้ย นี่ก็มี แหนงก็มีนะคะทุกคน โอ้ ดูทุกคน โอ้ ใหญ่ทั้งนั้นเลยทุกคน ดู เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วจะสับหน่อไม้นะคะ ไหนลูก โอ้โห มีอะไร เดี๋ยวลลินอยู่ตรงนั้นนะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวลลินสวัสดีทุกคนหน่อยค่ะ ทักทายทุก สวัสดีค่ะก่อน ค่ะ
มี
ไม่มี
มีอันนั้นด้วยอัน
ทุกคนดูตรงนี้ก็มีนะจ๊ะ เดี๋ยวนะคะ ดูนะทุกคน เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวนะแป๊บนึง
โอ้
เดี๋ยวนะ
ไม้ไม่ยาวอะ
เห็นไหมทุกคน ทุกคนเห็นไหม โอ้ออกมาเต็มเลยทุกคน อันนี้ออกก่อนค่ะ เดี๋ยวป้าเดินก่อน ดูครับ อุ้ยออกเต็มเลยนะคะ ดูทุกคน ดูค่ะ อยู่ข้างในก็ยังมีเลยค่ะ
ป้าพลหาเห็ดในสวน
เดี๋ยวเขามาหากันเต็มนะคะ มีวัวด้วยนะคะทุกคน
ป้าพลดู
จ้าอย่าเหยียบนะคะ เดินตามป้ามา ดูวัว อย่าเหยียบขี้ควายนะคะ
นั่นหนูมีแต่ขี้ควาย
นะครับ
เกือบโดนอีก
พี่อ้อมอยู่เฉยๆก็ได้ครับ อยู่เฉยๆเดี๋ยวป้าถ่ายรูปแป๊บนึง
บัวเกือบเหยียบขี้ควาย
ครับ
มันก็เยอะ บัว
ใช่วัวน่ารักมากเลยดู
อยากไปจับตัว
ไม่ต้องครับ เดี๋ยวเขาชน
ไปด้วย
ไหนแม่ไปไหนละ
ไปไหน
ไหนแม่อยู่ไหนไปดูปะเดินตามแม่ไปเอาร่มไว้ก่อนค่ะนาริน
ร่มไว้ไหน
เอาร่มวางไว้นี่แหละเพราะว่าเราจะออกมาทางนี้อยู่แล้วค่ะ ค่ะนารินเดินตาม
บัวมาเอา
แม่อยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นู่น ดูหน่อไม้กันนะคะวันนี้ ดูทุกคน ก่อนหน่อไม้ ดู โอเค โอ้ป้าร้อนมาก
เราอยู่ในป่า
โอ้โหหน่อไม้ หน่อใหญ่ก็มีนะคะดู กินได้ตลอดเลย ทุกคนเจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะทุกคนเด้อ ช้าช้าโอ้โห สาวสีดอกแล้วทุกคนกำลังเกิด คนดูกำลังเขียนนะคะ เจอ อันนี้หมูเล็กนะคะ ก็ยังโอเคอยู่ เมื่อเช้าก็มีคนมาเอาไปแล้วค่ะรอบนึง ดูนะคะ ดูพี่เขาจิ้มนะคะ ดูพี่เขาจิ้ม พี่สาวจิ้ม โอ้โห สุดยอดเลยค่ะดู โอ้โห สุดยอด
ไปพักไทยขยะด้วยนะ
ไปกลับกัน ออกมาจากป่าเห็ดแล้วนะคะ ป่าเห็ดป่าหน่อไม้แล้วนะคะ
ไข่ลิง เฮ้ยตรงนี้ก็เยอะกว่า
มาเร็วๆเด็กๆ เข้าบ้านค่ะเปิดประตูค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครอะไรอ่ะ